เหมือนมึงปะนี้นี่กูเจ๊ก็ยืนแกล้งมันนี้เลย
มึงทำได้
ทำได้ นายหนูนุ้ยกำใจมานึกกำแล้วตั้งนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อีช่องที่ว่าพันนั้นนะ ก็อย่างนี้ยืนแกล้งมันนี้หินดินไทยแลนดินแดนไทยเรา เป็นกล้องเก่าๆไม่ใช่กล้องดีๆไม่เอาไม่เอาอย่าไปว่าเขานะ ติดติ้ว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 ติดเพลง เมื่อกำใจที่เช็คแล้วขวางไปที่นางยักษ์ แล้วยักษ์จะยืนแกล้งมันอิน
กูยังไหวตัวได้
มึงไหวตัวได้เด็ดปันนี้เนาะลองพลิกตัวปันนี้แหละ
กูก็ยังพลิกได้
อายุใช่อะกู
เห็นไหมล่ะกูยังพลิกตัวได้ไอ้หนูนุ้ย <laughs> มึงหนีแต่มึงหนีกู7 วันกูตามมึง7 นาทีมาเป็นอาหารกูที่ดีกว่าไอ้หนูนุ้ย มาราเจ็บใจตอนนี้เป็นไงนะ อีนักเยียบเจ็บใจไปนักนะ ยับอาวุธตอนนี้กูกายาบากายาก้าวรบรัน โอ้แล้วเลยควานไปเจ้าควายใจ จะหนีไปไหนควายใจ มาเป็นคนรักในกูของฉันเลยเถอะไอ้หนูนุ้ยไอ้เท่ง มาเป็นอาหารกูได้ดีกว่ามานี่มานี่แล้ว
อีวะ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  ไอ้เจ๋งมาจากนี้ไอ้ยักษ์
นี่เวอร์นี่นี่เวอร์
ไอ้เจ๋งมาจากนี้เจ๋ง มาจากนี้เจ๋งเออ อย่าไปทางตาแฉเจ๋งให้มาทางสี่แยกประจำพรมาทางนี้เจ๋ง มาทางนี้เจ๋ง โอ้อย่ามาเลย
<laughs>